สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปิยวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสี อายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังมิตวาภควโตสนิเกปัจเจกภาธาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยธาปินามาภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสารายะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสนิเกมังคาทังอภาเส มหาสมโยปาวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทิกิตาเยวะอปราทิตสังคันเตอัตโคปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาเส ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนจุกัมมกังสุสารทิวาเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาเส เจตวาคีลังเจตวาปลีคังอินทคีลังโอหะจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาเตอัตโคปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายา อนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทเสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาคริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมหุโนทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิราวตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถภิกขโว เทจาอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอัตสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานาจักขุมาตัตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังเกตยิสามิกิระหินุปุปโสสัตตสหัสสาวายาคาภุมากาปิราวัตวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสาหิมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิดาติสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังปุโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกโสปาคาสมิติงวนาปุริมันจาทิสังราชาทัตตะโรโทภาสาสติอันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาปจิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาอุตานันจาติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตะระโททักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโค เวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทหาลามานาทั้งสุวเนกาปิราวัฏเวเตสามายาวิโนทาสาโควัญจานิกาสทามายากุเทนทุเวเตนทุวิภูจวิสโตสหา จันทโนกามเสโทจากกินโนคันผู้นิคันทุจปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราธาโนคันทภาสหราชุภิโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาทาภูนาบัสสานาคาเวสาราสหตัจจกาคัมภารสตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตราธาจาอาคูนาคายาสัสสิโน เอราวัณโนมหาลาโภโสปะคะสมิติงวนังเยนะคาราเชสะสารันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสามามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวาหยันตานาคาสุปันนาสรามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังสุราสิตาปัตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยสัตติโนกาลกัญชามหาปิสมาตุลาธนเวคัสสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหัสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนังราหุปาทามุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปถาเวจะ เตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหารีจาอาสมาจทุเวยมาธนาสุเมสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคตานิปุราคิตวะอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาโกสังโฆเทวาชรามากิสิฆาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐโคหระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหาโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขานาสถามตาหารัคจามิสกาจยาสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวาสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตตกาจยาสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาโคอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามานวะเยนะอคันชุงเยจันเยททิสาสหะปวุฒธาติมาคีรังโอคตินมนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภามามังปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะพมมาโรกานังมหาพมมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโส ทัสเสทาอิสราอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมเกมาราเสนาภิกามิปัสสกันหสมันทิยังเอถาคันหตาพันธถารังเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเนเวทะ มาโวมุนจิตตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหาจัสรังกตวานเพระวังยะถาภวสโกเมโคทนายันโตสวิชุโคตระโสปจุทาวติสังอุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาระเคหิปะกังมุงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ